ครับสวัสดีครับวันนี้จะพาไปเบิ่งบัวหิมะที่ปลูกไว้นะครับ นี่ก็ครบกำหนดที่จะขุดแล้วไปเบิ่งกัน นี่ ลองดู หนอต้นนี้ละ เอาว่าถ้า มันมีดอกแล้วแสดงว่ามันแก่แม่นวะ โอเคไปขุดมา
ลองเบิ่ง ปราศจากปุ๋ยและทุกอย่าง
ปุ๋ยก็ใส่ ปลูกขิงปลูกชุ่ม
หัวขาดแล้วเธอ
หัวบ่ หน่อย ไปดึง
ขาด
ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งอะ
อืม อืม
นี่ยังนี่
มันนั่น
ไม่ยืด
มันโดเกินไป มันได้บ่ใหญ่เหรอ นี่แต่หัว ปุ๊บอ่ะ
ตัวใหญ่ๆด้วย
ต้นหางหลังเธอแหละ แม่ก็บอกว่าหนีไปก่อนนี่ ต้นขากัน
ไง หมดด้วยป่ะ
แม่อยู่ปีเด้อลูก
หมดปะ หมดยังด้วยเนี่ย
โอ้โหหมดใหญ่มาก
เอาไว้ดอกไม่สิแพ้หมดด้วย เห็นปะ
หัวมัน
เนี่ยอยู่มันก็บดยืดปะมันแหย่กันปะ
มันแหย่กันเนี่ยมันเต็ม
ได้อยู่ครับได้อยู่ปกติใส่นี่ปะที่เขาซื้อมากินมันใหญ่กว่านี้หน่อยนึง
ใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงอันนี้มันใส่เล็กเขา อยู่ข้างในเต็มเลย แต่เอาหมดมหากาพย์มาก
บัวบัวมะ นี่
หัวมันมีเป็นหน่วยซ้ำกำปั้นเนี่ยเต็มเลย นี่อันนั้นก็เป็นโคโล นี่มันเป็นหัวซ้ำนี่ โอเคอยู่ ซ้ำกับหมูอันหมูซื้อเขากินนั่นล่ะ
ไปปาดซิมึงเป็นไง ตอบไปสิ ตอบ ฝานออกแล้วครับซิมเบิง แดงวะสมดีเด้
กำลังจะส่ง
ตรงนี้หาไม่เจอเลยสักตัว
ยังเป็นสีใสอยู่
ตัวแม่เนี่ย
แต่กรอบดีมาก
อย่างปูทะเลเลยเหมือนในใบวะ
เหมือนเลยวะ
หวานอยู่หน่อยหนึ่งเนาะ
เออวะ
จะต้อง ขุดขึ้นมาเราต้องที่มาจากมือสองมือบ่ค่อยหวาน
ทะเลอะ
ใช่ปกติต้องกินแบบ
นี่ครับนี่ ปลูกบัวหิมะอยู่ที่อีสานนี่ก็โอเคอยู่น่าบ่ได้ใช้ปุ๋ยนี่
ตกกลางคืนมองไม่ยังปูเลย
เดี๋ยวสิเอาไปขยายพันธุ์ต่อซื้อพันธุ์มา
ไม่เอา
โอเคครับ มาคุยได้เบิ่งละ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะบ๊ายบาย